สวัสดีครับ แอดทวีศรีมูลนะครับ คลิปนี้ แอดจะนำเทคนิควิธี ดีๆมาบอกนะครับ เฮ็ดจั่งใดเฮาเผาถ่านให้ได้มื้อละ หนึ่งพัน บาทนะครับ วิธีแรกนะครับ ให้ เอฟ ซี นะครับ นำไม้แห้งนะครับ เอาแห้งที่สุดเลยนะครับ เราเลือกประเภทไม้แกร่งนะครับ ไม้แกร่งไม้แข็งนะครับอย่างเช่นไม้มะขาม ไม้จะบกนะครับแล้วก็ไม้ลำไยนะครับประเภทที่ว่า เผาออกมาแล้วได้เนื้อถ่านแกร่งแล้วก็ให้ไฟแรงนะครับ ตัดประมาณ คืบหนึ่งนะครับหรือสิบแปดเซนติเมตรนะครับ เวลาเราเลี้ยงไม้นะครับเลี้ยงไม้ให้ชิดติดกันให้แน่นๆที่สุดเลยนะครับ นะครับ เลี้ยงชิดติดกันนะครับ สาเหตุที่ว่า แอดให้เอาไม้แห้งเพราะหยังติเพราะว่าถ้าเกิดเราเอาไม้สดนะครับ ม้วนของไม้นะครับไม้สดกับไม้แห้งนี่แตกต่างกันนะครับเวลาเขาแห้งมากนะครับ เขาจะหดโตนะครับแต่ถ้าเรานำไม้สดมาเผานะครับ มันมันขยายโตนะครับ แล้วพอเราได้ถ่านมามันก็จะน้อยเวลาเราเลี้ยงถ่านมันก็จะน้อยลดลงมานะครับ แอดก็เลยให้แนะนำให้เอาไม้ไม้แห้งนะครับ ตากให้แห้งที่สุดเลยนะครับแล้วก็ นำมา บรรจุใส่ถังนะครับ นะครับ เลี้ยงให้ชิดติดกัน ตั้งแต่ก้นถังจนถึง เต็มถังเราอัดให้แน่นนะครับอย่าให้มีช่องว่างเล็กๆน้อยๆนี่ก็หาไม้ ซีกนะครับไม้แกร่งนะก็พานะครับ พานะครับแล้วก็ แซมเข้าไปนะครับ แล้วที่นี่ แอดจะเผาได้อยู่นะครับ สามกระสอบเกือบสี่เลยนะครับ นะครับแอดเฮ็ดอยู่สองเตาแค่นี้นะครับ นะครับ แล้วก็ ช่วงแรกๆนั้นแอดจะขายอยู่หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ ก็ลองเอาหนึ่งร้อยแปดสิบคูณเข้าไปนะครับสองถังนะครับจะได้ นะครับ แล้วก็เกินพันอีกนะครับ เป็นตัวเลขที่ว่าแอดดีใจมากๆเลยนะครับช่วงแรกๆนี่แอดจะเผาขยันเผานะครับ เพราะว่าได้เตามาใหม่ๆนะครับ ที่นี่ไม้ก็หลายนะครับแต่มาระยะหลังนะครับไม้เริ่ม ลดน้อยถอยลงแล้วก็ สถานการณ์วิกฤตบ่ค่อยดีแน่นะครับแล้วก็แอดก็เอาไม้คุณภาพต่ำลงมาเผาแอดก็เลยต้องลดราคานะครับ นะครับแต่ก่อนนี่แอดขายราคา เพดานสูงเลยนะครับมันจะได้พันกว่าบาทนะครับ เฮาบ่จำเป็นต้องเฮ็ดหลายเตานะครับเฮ็ดสองเตาแค่นั้นนะครับ บริหารจัดการดีๆแบบแอดบอกนะครับ เรียงไม้นะครับ ให้ชิดติดกันให้แน่นๆนะครับสรุปอีกเทื่อนึงนะครับ ให้แน่นที่สุดนะครับ นะครับ แล้วก็เฮ็ดให้ได้สามกระสอบเกือบสี่กระสอบเฮ็ดได้แน่นอนนะครับลองไปเฮ็ดเบิ่งแล้วก็ รายได้ก็ตามจำนวนนั้นเลยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ได้นำเคล็ดลับวิธีดีๆมาบอกนะครับก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งนะครับครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบสวัสดีไปก่อนนะครับ อยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนนะครับสวัสดีครับ